ใครที่กำลังจิตตกอยู่นะครับ หรือเป็นคนจิตตกบ่อยก็ได้นะครับ ลองฟังคลิปนี้ดูนะครับ อาจจะช่วยแก้ปัญหาได้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องดวงเนาะ เรื่องลี้ลับนะ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาล้วนๆนะครับ ลองฟังดูว่ามัน make sense ไหมนะครับ และมันเอาไปใช้ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคธรรมดาเลยนะครับ ที่เราสามารถทำได้กันทุกคน ทำได้ง่าย ๆ แล้วการจิตตกของคุณนั้นกลับมาได้อย่างเร็วมากด้วยนะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีที่หนึ่งนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตตกเนาะ จิตเรามันหมกมุ่นอยู่แต่กับปัญหา อยู่แต่กับสิ่งที่เราเพิ่งเจอมา สิ่งที่เราไม่มีความสุข สิ่งที่เราไม่ชอบ สิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือให้ หยุดคิดถึงปัญหาก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่ง ทางหลักจิตวิทยาก็จะมีวิธีช่วยให้เราหยุดคิดถึงปัญหาได้หลากหลายวิธีนะครับ เช่น วิธีแรกก็คือให้เราฟังเพลงนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้ไปผ่อนคลายคลายเครียดด้วยการดูหนังนะครับ เปลี่ยนสถานที่อยู่บ้าง ลองเดินทางไปที่ใหม่ๆนะครับ อ่า บางทีอยู่แต่กับบ้านเนาะ มันคิดอะไรไม่ออกใช่ไหม อยากหยุดคิดเราก็นั่งรถเล่นไป อ่า ไปต่างจังหวัดแป๊บหนึ่งเช้าเย็นกลับ พวกนี้ล้วนแต่เป็นตัวช่วยนะครับ และในตามหลักฮวงจุ้ยก็ดันตรงกันพอดีอีกนะครับ ซึ่งก็คือเวลาที่เราเครียดเนี่ยฮวงจุ้ยเขาแนะนำให้เราใช้วิธีการถ่ายเท ซึ่งก็คือหมายถึงการเดินทางนะ การไปที่ใหม่ๆนั่นเองนะครับ ก็จะช่วยให้เราหยุดคิดในลักษณะปัญหาตรงนี้ได้นะครับ หลังจากนั้นข้อที่สองนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้แล้วนะครับ ให้เราไปทำข้อที่สองต่อเมื่อเราพร้อมนะครับ นั่นก็คือหาที่ปรึกษานะครับ อย่างที่ผมบอกไปเนาะ ถ้าปัญหานั้นเราแก้ได้ เราแก้เองได้ไปตั้งนานแล้วนะครับ ดังนั้นเวลาเรามีปัญหาจนทำให้เราเครียดจิตตกคิดไม่ออก เราก็หาคนช่วยแก้นั่นเองนะครับ แต่ให้เรารู้ไว้เถอะว่าไม่มีปัญหาไหนในโลกนี้นะครับ ที่มันจะไม่มีทางออกนะครับ ผมใช้คำว่าทางออกนะ ทางแก้อาจจะไม่มี แต่ทางออกมันต้องมีนะครับ ดังนั้นถ้าเราคิดไม่ออกลองหาที่พึ่งทางอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรานับถือคนที่เขาเคยผ่านประสบการณ์นี้มา ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือแม้แต่บางครั้งเนี่ยนะ เป็นแค่ คนใกล้ตัวเรา เป็นเพื่อนเราก็อาจจะช่วยให้ข้อคิดดีๆกับเราได้นะครับผม และข้อสุดท้ายนะครับ ที่จะช่วยคุณแก้จิตตกอยู่หมัดเลยนั่นก็คือให้เปลี่ยนภาษากาย นะครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาทำวิจัยออกมาแล้วนะครับ ว่ามนุษย์เราเนี่ยนะครับไม่สามารถคิดในสิ่งที่ตรงข้ามกับที่กายเราทำได้นะครับ ความหมายก็คือเราไม่สามารถทุกข์ได้ ถ้าเรายังคงยิ้มอยู่นะครับ ดังนั้นวิธีง่ายๆในการแก้จิตตกก็คือให้เรายิ้ม นะครับ หรือให้เราขยับ ให้เราออกกำลังกายก็ได้ เราจะสังเกตใช่ไหมว่าวิธีการรักษานะครับ โรคคนที่ป่วยทางจิตหลายๆวิธีนะครับ หลายๆโรคนะครับ จะใช้วิธีเดียวกันนั่นก็คือการออกกำลังนิดหนึ่งเนาะ ดังนั้นเราตื่นเช้ามาเรามาขยับ นะครับ ช่วงไหนเราเครียด เราไปแกว่งแขน เราไปเดินเดินหน่อย เราไปเล่นแทมโบรีน เราไปแบบงัดกล้ามบ้าง เราไปออกกำลังบ้างนะครับ ไปโยคะบ้าง พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนภาษากายนะครับ รวมถึงเรายิ้มเยอะๆนะครับ รวมถึงเรา ไม่อยู่กับที่นะครับ พยายามให้มีการเคลื่อนไหวนะครับ เปลี่ยนภาษากายให้มัน active นะครับ จะช่วยแก้พลังงานหยินที่ทำให้เราจิตตกได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็เป็น สาม วิธีง่ายๆ เอาไปปรับใช้ได้ทันที หนึ่ง นะครับ หยุดคิดถึงปัญหานะครับ ไปที่ใหม่ๆ เจอสิ่งใหม่ๆนะครับ แล้วก็ฟังเพลงฟังดนตรีดูหนัง สอง ก็คือหาที่ปรึกษานะครับ และ สาม ก็คือ เปลี่ยนภาษากาย ยิ้มเยอะๆ เคลื่อนไหวเยอะๆ ออกกำลังกายช่วยได้ครับ